สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเสื้อเวฟร้อยสิบไอนะครับผมตีปอกใส่ลูกห้าเจ็ดนะครับผม ตัวนี้เป็นปอกหกเอ็ดจุดห้านะครับผมกำลังทำการคว้านอยู่นะครับ ก็ เดินงานให้เรื่อยๆครับผมตัวนี้มาสองตัวคู่กันเลยนะครับผมวันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ตีไปอยู่ที่ประมาณหกสิบมิลนะครับผม ก็ระหว่างรอตีปอกก็มาดู ร้อยสิบ ไอ นะครับผมคันนี้ร้อยสามสิบ จี บวกนะครับผมเนี่ย ร้อยสามสี่ร้อยสามห้านะครับผม จี พี เอส นะลูกเดิมด้วยนะครับเดิมโรงงานเลย มาเปลี่ยนแคมสเตอร์ นะครับใส่ท่อเรือนหัวฉีดเข้าไปนะครับผมวิ่งเลยสบาย <coughs> หน้าไมล์นี่ร้อยสี่สิบบวกสบายเลยนะครับผม ก็ มาจัดเรือนซิ่งแล้วครับนี่ครับ ท้ายก็แรงกว่าเดิมครับผมนี่เห็นไหม เนียนๆไปเลย ก็เดี๋ยวต้องรอกาวแห้งชั่วโมงนึงครับจะได้ไปดันโลดูครับคันนี้ อ่าร้อยสิบ ไอ นะครับลูกเล็กจะลูกโตนะครับ จะ modify แบบไหนสอบถามได้เลยนะครับผม รถหัวฉีดค่อนข้างจะถนัดเลยนะครับผมทางนี้นะครับ อ่ะอันนี้คว้านเสร็จแล้วนะครับหนึ่งเข็มนะครับผม ใครที่มีปัญหานะครับรถหัวฉีดรุ่นนี้ครับ ร้อยสิบ ไอ อ่ะ Super Cub ร้อยยี่สิบห้าพวกเนี้ยไล่ไม่จบก็ปรึกษาได้นะครับ สอบถามได้นะครับปรึกษาฟรีครับไม่คิดเงินนะครับผม ก็ อะไหล่ก็มีครบทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะครับผม อ่าไม่ต้องซื้ออะไหล่ก่อนแล้วถึงจะปรึกษาได้อะไรประมาณนี้ไม่ต้องนะครับผม โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับจะใช้อะไหล่ที่ไหนหรือว่า ใช้อะไหล่ที่ไหนอยู่นะครับ จะซื้อหรือทำเองหรือไล่เอง นะครับผมถ้าทำมาไม่จบนะครับผมที่นี่ก็ยินดีรับแก้ให้นะครับ ปรึกษาได้สอบถามได้ฟรีนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวมีโปรเจกต์ประกอบเครื่องสี่วาล์ว นะ เดี๋ยวก็ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าหลักๆแล้วเซตยังไงประกอบยังไงครับ